เอาละครับเช้าๆนะฮะเครื่องดื่มอะไรเย็นๆสบายๆก็ทำให้เช้าของเราสดใสขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำชาเย็นตัวหนึ่งผมตั้งชื่อว่า Bubble Tea นะครับ Bubble Tea ของผมเนี่ยคือเขามีเม็ดสาคูนะฮะสาคูไม่สอนต้มแล้วนะครับท่านผู้ชมต้มง่ายๆแต่ท่านผู้ชมต้องมั่นใจลองดูนะฮะว่าของผมเนี่ยใสทั้งเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้มเนี่ยเราอย่าให้เหลือไตด้านในนะครับเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวทานแล้วท้องอืดนะครับหลังจากนั้นผมมีนมนะครับผมใช้นมก็ประมาณ300 มิลลิลิตรนะครับแล้วเราก็จะมาต้มชาวันนี้ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นชาอินเดียเขาจะมีกลิ่นหอมของเขาเฉพาะตัวนะครับคล้ายๆชาไทยของเรานี่แหละแต่ชาไทยของเราสีจะเข้มกว่าส้มกว่านะครับก็ใช้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับต่อนม300 มิลลิลิตรนะครับหลังจากนั้นเราก็ปรุงรสให้หวานนะครับน้ำตาลที่ผมใช้เนี่ยนะฮะเป็นน้ำตาลที่ ละลายเร็วครับเหมาะที่จะชงกับเครื่องดื่มเราสามารถใส่ลงไปแล้วคนได้เลยนะครับใส่ไปประมาณช้อนโต๊ะถึง2ช้อนโต๊ะแล้วแต่ ว่าชอบหวานมากหวานน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนั้นนะครับถ้าเผื่อท่านผู้ชมอยากให้ชาพิเศษขึ้นใส่ผิวส้มก็ได้นะครับเดี๋ยวดูดีกว่า มีส้มอยู่นะฮะ สมมุติว่าเวลาเราใช้ส้มใช่ไหมครับเราไม่ค่อยได้ใช้ผิวเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะเราก็ใส่ผิวส้มลงไปหน่อยก็ได้นะครับ เอาละครับพอร้อนดีแล้วนะครับชาก็สีสวยแล้วเรากรองครับท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาทำเครื่องดื่มเย็นนะฮะเราก็ต้องพักให้เขาเย็นนิดหนึ่งก่อนที่จะเอามาใส่น้ำแข็งครับเอาละครับเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเราพักไว้ให้เขาเย็นนิดหนึ่งนะฮะหรือว่าจะเร่งให้เขาเย็นเร็วขึ้นก็ เราใช้กระบอกผสมเครื่องดื่มช่วยได้นะครับหาแก้วสวยๆนะครับอันนี้แก้วผมแช่เย็นไว้ เวลาเราทำเครื่องดื่มเย็นๆถ้าเราแช่เย็นไว้ก่อน มันก็ช่วยรักษาอุณหภูมิได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เราก็เขย่าเขาครับ เย็นแล้วครับมือจับไม่ไหวแล้วนะครับใส่สาคูลงไปนะครับ ก็มากน้อยตามที่ชอบนะครับ แล้วเราก็ใส่ชาของเราลงไป เสร็จแล้วนะครับ Bubble Tea เครื่องดื่มง่ายๆที่จะทำให้เช้านี้ของคุณพิเศษขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ